มังกรหยกนะครับผม อ่า หน้าตาถ้าเราเข้าเกมครั้งแรกนะครับผม มันจะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากจะลงทะเบียนด้วย Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าลงทะเบียนสมัครบัญชีผู้ใช้งานตรงนี้นะครับผม ใส่ ไอ ดี ที่ต้องการ password แล้วก็อีเมลนะครับ หรือใครแบบอยากแค่ทดลองเข้าไปเล่นก็กดทดลองเข้าไปเล่นเกมเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ ภาษาไทยทั้งหมดทั้งเกมนะครับ ทั้งเสียงพากย์ เสียงตัวละคร แล้วก็พวกเมนูต่างๆนะครับ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผม ส่วนตัวเซิร์ฟตอนนี้มีสองเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับเซิร์ฟ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับผม อ่า เซิร์ฟที่เขาแนะนำตอนนี้เป็นเซิร์ฟ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับผม อันนี้ผมเข้ามา test นิดหน่อยนะครับผม ก่อนอัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพตัวละครกันนะครับ อันนี้ให้ตั้งชื่อทีมนะครับ คือผมเล่นมาสักนิดนึงแล้วนะครับ ตอนเริ่มแรกมันไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับผม อ่า เนี่ยครับ มันจะมีตรงนี้คือเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม Action RPG นะครับ ไอตรงเนื้อเรื่องอันนี้ผมเล่นมาถึง mission ที่สามแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ตัวนี้ตอนแรกมันจะมีตัวละครผู้ชายมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็อันที่สองผมได้เปิดได้ตัวผู้หญิงมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราเล่นแต่ละครั้งเราจะเปิดได้ตัวละครตัวเดิมหรือเปล่านะครับผม อันนี้ต้องไปทดสอบกันดูนะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวมันจะมีธาตุนะครับ เนี่ยฟ้าดินคน อ่า ธาตุคนเหรอครับ ฮะ ผม ธาตุคน คน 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 เอามาเขียนว่าธาตุคนนะ <laughs> ไม่รู้นะ เอาตามนั้นแล้วกันนะครับ เขาเขียนว่าอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ธาตุคนเหรอ ผมว่ามันแปลกๆไหม
มาสู้กันสักตั้ง
เนี่ยครับ
หยุดที่ทำลายงานใหญ่ของทั้งสองซะ
เสียงภาคจะเป็นภาษาไทยหมดเลย
ดีชั่วอยู่แค่ชั่วขณะใด
นะครับ อันนี้คือเป็นโหมดประมาณโหมด auto นะครับ มันจะเล่นเอง อ่า เกมนี้มีโหมด เอ้ย โหมด auto ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก skill นะครับ ตอนนี้มีสาม skill นะครับของผม นี่ skill แรกนะครับ ใช้เข่า แล้วก็ skill ที่สองเนี่ย นี่อันนี้ใช้แบบไฟมุดจากพื้นดินขึ้นมานะครับผม อัน skill ที่สามนี่รอ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ อันนี้แบบโจมตีเองเลยนะครับผม อ่า เป็นตัวไฟนะครับของผม ผมไม่แน่ใจว่าครั้งแรกจะได้ตัวไฟเหมือนกันหมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม login เข้ามาผมก็ได้ตัวที่เป็นหมัดไฟเลยนะครับผม โอ้โห ทำไมแบบตายยากจัง อ๋อ คนละธาตุกันนะครับ ธาตุคนเหรอ ผมของผมธาตุคนเหรอ มันแปลกๆไหม <laughs> เนี่ย อันนี้ธาตุดินใช่ไหม ของผมธาตุคน ธาตุคนคือยังไงอ่ะ คนเก่งเหรอ หรือว่าแบบนี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้งงจริงๆ หรือเขาแปลมาผิดเขาแปลมาถูกนั่นแหละครับผมว่านะ อันนี้แบบ skill ที่สามนะครับ อ่า มันจะอลังการนิดนึง เพราะว่าเป็น skill สุดยอดนะครับ cooldown โคตรนานเลยนะครับ หนี หนี เอาไงพี่ เอาไงล่ะครับผม เอาไงนะครับพี่อ้วน แทงเขา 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 แทงเขาจะตายแล้วพี่อ้วน นี่ครับผม เงินกระจายนะครับ อ่า กดข้ามไปเลย อันนี้ก็จบ mission หนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ mission หนึ่ง แล้วก็มีพวกภารกิจให้ทำให้เราอัพของ อัพอะไรพวกนี้นะครับ ตัวเกมเป็นเกมออนไลน์เนาะ บอกอีกรอบนึงแล้วกัน นี่ครับ รอดู อ่า อันนี้มันจะเป็นหน้าเมนูนะครับผม มันจะมีพวกอันดับ นี่ครับ อันดับตัวละคร อันนี้มีคนเลเวลสิบแปด เนาะ เริ่มไปไกลแล้ว แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นรางวัล login อะไรไม่รู้นะครับผม อ่า login แล้วถึงจะมาเปิดอะไรได้นะ ประมาณนี้ เปิดไมค์ได้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเปิดไมค์โลกนะครับ ไมค์สำนัก ถ้าสมมุติเราเล่นกับเพื่อนเราก็สามารถเปิด เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้นะครับ อันนี้ แล้วก็มีของขวัญนะครับผม อันนี้เป็นกิจกรรม login หรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้วันที่หนึ่งเราจะได้อันนี้ อันที่สองได้ประมาณนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นกิจกรรมพวกลดราคานะครับ สำ- สำหรับสายเติมเนาะ อันนี้ผมไม่เปิดให้ดูแล้วกัน แล้วก็อันนี้คลิกรับเงินนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิกแล้วโฆษณาจะขึ้นหรือเปล่า ผมไม่ ไม่ ไม่คลิกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโฆษณาขึ้น อ่า อันนี้ตลาดพวกเอาเงินในตัวไปซื้อของนะครับ ผมซื้อพวกสกิลหรือซื้อพวกอะไรนี่นะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรามีเพชรอะเราสามารถมาเปิดเอาตัวละครได้นะครับ ฟรีนี่ ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แต่มันเขียนทับสามผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟรีสามครั้งหรือเปล่า เห็นมันเขียนว่าหนึ่งด้วย อันนี้ผมอ่านเร็วๆนะ เพราะว่าผมอ่านวิดีโอไปด้วยนะครับผม อ่า ส่วนอันที่สองด้านขวาอันนี้คือจะเปิดเป็นตัวละครนะครับผม ใช้เพชรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ว่าผมจะได้ตัวละครอะไรมานะครับ อันนี้ครับ ตัวละครที่ผมพูดถึงว่าผมเปิดจากตรงนี้นะครับผม นี่ครับ มันจะได้จอมยุทธมาสักคนหนึ่ง นี่ได้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ
คนรวยช่วยคนจน
นะคนคนรวยช่วยคนจนด้วยนะพี่ แหมจะเปิดให้ดูอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับผม เสียดายเลย ตอนนี้เรามีสามตัวนะครับ
ว่าดีแน่
สำนักยังไม่มีนะครับ
อย่างนั้นก็ต้องดูว่าสุภาษิตกล่าวว่า
อืม แล้วเดี๋ยวต้องไปตรงไหนล่ะ
เมตตากับมนุษย์ อย่างนั้นก็ต้องดู
อ่า อันนี้ผมเจอแล้วนะครับ มันเมนูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็จอมยุทธ อันนี้คือเรามีจอมยุทธสามคนนะครับ นะครับ อันนี้ก็พวกใส่ท่า แต่ว่าเราไม่มีไอพลังยุทธให้ใส่นะครับ
กลุ่มโจรไทหูปล้นคนรวยช่วยคนจน
ตอนนี้มันแบบยังไม่มีอะไรให้อัพนะครับ ส่วนใหญ่ นะ อันนี้อัพ skill นะครับ อัพอัตโนมัติ ถ้าใครไม่อยากเข้าไปอัพก็อัพตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า เลเวลสามเหมือนกันแล้ว อัพให้ นี่ เอาตัวเอกเราหน่อย เนี่ย หมดแล้วนะครับ เต็มแล้ว อ่า อ่า อันนี้คือเต็มเลเวลห้านะครับ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับผม ใช้อันนี้ครับ ซาลาเปา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ในการอัพ อ่า เลเวลห้าทุกตัวแล้วนะครับผม ทีนี้เราไปลุยกันได้แล้ว นี่ครับ มาตรงโหมดเนื้อเรื่องเนาะ ไอวรยุทธ์กับยุทธภพเลเวลเรายังไม่ถึงนะครับ ยังเข้าไม่ได้ นะ อันนี้เข้าได้แล้ว แต่ว่า มันเล่นไม่ได้นะครับ ผมต้องรอ เอาไปเนื้อเรื่องดีกว่านะครับ นี่ครับ ไป เลือกไปสามตัวเลยนะครับ ตัวละครเราสามารถเลือกได้สี่ตัวนะครับผม ตัวละครจะมีธาตุแต่ละธาตุนะครับผม ผมยังงงตัวละครผมเนี่ยธาตุคน แปลกๆเนาะ จะไฟก็ไม่ไฟเนาะ เป็นธาตุคน เมาเหล้าหรือไง <laughs> อ่า มี พี เค กันด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวละคร อ่า อันนี้เงิน โอ้ย เก็บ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  เก็บเงินให้เยอะที่สุดนะครับ เหมือนเป็นไอ้นี่ด่านโบนัสหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ก็จะต้องใช้รีบใช้ท่าอะไรให้หมดเลยนะครับผม อ่า มันเป็นด่านโบนัสนะครับ รีบรีบเก็บว่าจะได้กี่บาทเนาะ นี่นี่นี่เก็บให้หมดนะครับผมใช้ skill อะไรก็ ตอนนี้มีอะไรใช้หมดเลยนะ มันเก็บให้ได้นะครับ โอ้ยเวลาเดิน ได้พันหรือเปล่า พันครับ พันพัน อ่ะ ขอพันร้อย โอเค ได้แค่พันสอง โอ้ยได้พันสี่ครับ พันห้านะครับ โอ้ยพันหกครับ อ่า นี่มันเป็นด่านโบนัสนะครับ แล้วเราก็ออกมา <coughs> อันนี้เราจะสู้บอสแล้วนะ เดี๋ยวผมพูดถึงตอนสลับตัวละครให้ดูนะครับ จะแนะนำนิดนึงนะครับ ตอนสลับตัวละครเราสามารถคลิกตัวละครข้างใต้นะครับ สลับออกมาได้เลย แล้วก็รอ cooldown สิบวินะครับ ถ้าจะสลับตัวเดิมออกมา อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับ มี skill เดียวนะครับ อ่า นี่นักดาบ นี่ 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 ภาพตัวละครเหมือนโยกังเนาะ โยกังเมื่อก่อนนะครับ ถ้าใครเคยเล่นโยกังนะครับ จริงๆตอนนี้ก็มีโยกังของจีนนะครับ ที่เป็นโยกังโมบายเนาะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปเล่นกับเขา อ่า ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงนะครับ
ดีชั่วอยู่แค่ชั่วขณะกัน
นี่ นี่ ใครชอบผู้หญิงผู้ชายเนาะ แต่ว่าก็ต้องเปิดกล่องลุ้นเอานะครับผม ได้ตัวดีก็ ได้ตัวดีก็ดีไป เนี่ยครับ ไอ้ตรงธาตุนี่เหมือนจะแพ้กันนะครับผม แต่ผมยังไม่เข้าใจเลย ธาตุผมนั้นธาตุดินนะ ผมก็ยังสงสัย อะไรเนี่ย ใช้ skill ไปแล้วพี่ นี่ นี่ จัดไปครับผม อุ้ย อะไรม้าบิน skill ของไอ้ตัวนี้เหรอ <laughs> ม้าบินเลยพี่เรียกม้ามาพี่จะโหดไปไหน เนี่ยครับผม เงินกระจายอีกแล้วนะครับ อ่า เสียงภาคเป็นเสียงไทยด้วยนะครับ ลองฟังกันดูเนาะ ผมก็ไม่ฟังแล้วกัน นี่ครับ จบแล้วเราก็ได้เพชรอะไรประมาณนี้ เพชรถ้าสมมุติว่าใครไม่รีบก็ผมแนะนำให้เก็บให้ได้เยอะๆแล้วค่อยไปเปิดแบบสิบตัวอะไรแบบนี้เนาะ แล้วเราค่อยคัดตัวดีๆมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับ
ตีล่าถอยไปสำเร็จ รีบรับรางวัลที่สมบัติด้านล่าง ดูว่ามีรางวัล
อ่าอันนี้รับของนะครับ
มีฮีโร่ใหม่แล้วมีข้าต้องเก่ง
นี้ได้บุรุษดิน
มีฮีโร่ใหม่เข้าร่วมกับพวกเราแล้ว รีบเพิ่มพลังรบให้เขาเถอะ
นะครับ อัพเลเวล อัพอีกซี่
ต้องมี
อืม เลื่อนขั้นได้นะครับ อันนี้
จ้า
แหม ทำไมของผมสึไอเปิดได้เมื่อกี้เลื่อนไม่ได้ อ่า อันนี้เหมือนบวกตัวละครอีกทีนึงนะครับ อันนี้เปิดวาสนาจอมยุทธอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ยังไม่ แต่ว่ามันจะมีค่าบอกนะครับ ว่าเราได้พลังป้องกัน สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว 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 เปิดบ้างสิ ไม่มีวรยุทธ์ เอาแล้ววรยุทธ์ ตัวนี้ไม่มีวรยุทธ์ <laughs> เซ็งเลย ไม่เป็นไร เรามีสี่ตัวแล้ว อ่า อันนี้ก็ไปเมืองต่อไปนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นเกมออนไลน์เนาะ มีภาษาไทยด้วยนะครับตัวเกมโหลดให้
ดาบที่มีศัตรูคุณสมบัติดินปรากฏแล้วอย่าลืมจัดเรื่อง
มีทั้ง iOS และ Android นะครับ
คุณสมบัติดินลงค่ายนะ
อ่า เอาไปสี่ตัว ธาตุคน ธาตุดิน ธาตุฟ้า ธาตุดิน เนี่ย ธาตุดิน มัน ธาตุคนมันตังหงิดตังหงิดเนาะ เขาเขียนผิดหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าตัวเกมเพิ่งเปิด นี่ ตัวละครเราเดินเองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยที่เขาบอกเนี่ย ตรงทำเองนี่คือระบบ auto นะครับผมช่วยเหลือ เนี่ยครับภาพ teaser ถ้าใครชอบเนาะก็มาดูกัน ส่วนผมกดข้ามแล้วกัน อันนี้ตัวละครใหม่นะครับ กดเล่นเองดีกว่าเนาะโจมตีไม่มันนะครับทั้งนั้น นี่ ยิงธนูยิงธนูใส่ผู้หญิงเหรอพี่ยิงธนูใส่ผู้หญิงเหรอยิงธนูใส่ผู้หญิง <coughs> ยิงธนูใส่ผู้หญิง ทำลายมันอ่า ฮะบอกแล้วทำร้ายผู้หญิงนะครับผมอ่า เก่งกับผู้หญิงนี่แหละต้องเจอผู้หญิงตีซะหน่อย มามามา อ่ากดข้ามไปเลย อันนี้ skill ที่สองยังไม่ได้ลองใช้นะครับ นี่ตีผู้หญิงตีผู้หญิงตีผู้หญิงแล้วพี่ตีผู้หญิงเหรอ ตีผู้หญิงเหรอครับตีผู้หญิง นี่โอ้โหยิงธนูใส่ผู้หญิง ยิงผู้หญิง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 เจอลูกพี่หน่อยได้ได้ได้ นี่เวลาตัวละครออกมามันก็จะพูดด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ ตัวละครออกมาก็สู้กันสักตั้งอะไรแบบนี้นะครับเป็นเสียงพากย์อ่า เจ๋งปะล่ะเจ๋งอยู่นะครับ แหมเจอตัวเนี่ยเห็นไหมเจอผู้ชายเป็นไงล่ะ จริงมันแพ้ธาตุกันนะครับผมถ้าธาตุไหนแบบเราแบบเอามาสู้แล้วเลือดมันลดน้อยก็ลองเปลี่ยนธาตุดูนะครับ อืม เนี่ยครับกราฟิกแบบก็ลื่นๆเนาะวิ่งไปบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยนึกว่าพี่ลิงยักษ์ <laughs> ได้ได้ได้เจอ skill ซะหน่อยนี่ครับ skill ท่าที่สามมันจะเท่นะครับผม เอาไม่โดน อ๋อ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  โดนแล้วครับผมโดนแล้วโดนโดนแล้วนะครับผมอ่า เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครออกมาดีกว่า
ดีชั่วอยู่แค่ชั่วขณะกัน
นี่ครับตัวนี้ก็ มันจะตัวละครแต่ละตัวเวลาออกมามันจะพูดไม่เหมือนกันนะครับผม นี่นี่เอาตัวผู้หญิงออกมา นี่ครับตัวนี้เหมือนตัวผู้หญิงนี่ถึงตาข้าแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเสียงผมว่าไม่ได้ได้เสียงหล่อเสียงอะไร <laughs> ก็ลองพูดตามตัวละครให้ดูนะครับให้ฟังกันเฉยๆเนาะ นี่นี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไอ้ตัวนึง นี่ค่าน้อยอะไรสักอย่างผมฟังไม่ทันเมื่อกี้ นี่นี่ skill ชาร์จไป นี่จะตายแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหกี่หลอดนะเลือดพี่ เอา skill ไปกิน skill ไปกิน นี่กระบี่พิฆาตเป็นไงล่ะ
ท่านพ่อ ท่านอยู่ที่ไหน
อืมไอตัวที่เราได้มาเหมือนเป็นท่านพ่อเขาเหรอโดนจับมาเหรอ <laughs> อ่า งั้นผมฝาก Kung Fu Three D ไว้เท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ